สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเล่นเกม Speed Drift นะคะ
ไม่ไปหรอกเดี๋ยวจะพูดแล้วเราก็ เรา อยู่กลัว เอาก็ได้ไม่อยู่ก็ได้
วันนี้เราจะมาเล่นในเกม Speed Drift นะคะ เราเป็นสายฟรีนะ เล่นมาประมาณ อุ๊ย เสียงดังเกิน เอาเสียงแป๊บ เอาอะไรดีทุกคน เอาเป็นแบบ อืม นี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวรอแป๊บนึง
แม่ไปหาพี่โอ๊ตกัน แม่ไปหาพี่น้องกันนะ
พี่น้องเดี๋ยวพี่น้องมา
แล้วพี่แล้วพี่โอ๊ตอะ
ไม่มีอะไรหรอกนะคะทุกคนเล่นต่อ
พี่โอ๊ตอะ
เรามาเลือกรถของเรากัน
แล้วพี่โอ๊ตอะ
พี่โอ๊ตอยู่บ้านขอนแก่นครับ
อันนี้คือของฟรีเพียบเลย
ทำไมอะ
น้องทำไมอ่ะ
มันเขาอะ Happy Happy birthday Happy Happy birthday
นี่เรามีสัตว์เลี้ยงด้วยเดี๋ยวเรา เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงก่อน อืมเอาเป็นตัวผู้หญิง สร้างแต่งกายเอาเป็น อืม เกมแบบนี้ก็แล้วกัน โทรศัพท์เราไม่ค่อยลื่นไหลแบบน้ำเหมือนคนอื่นนะ อันนี้ของฟรีนะส่วนเพชรอันนี้ได้ฟรี เขามีแจก ไปดูก่อนใครอะไรมา อืม คนนี้ไม่อยากเพิ่มเพื่อนอะปฏิเสธ ขอลบนะ ไม่อยากนะ อยากลบเพื่อนคนเนี้ย ลบยังไงอะ ลบเพื่อนยังไงอะ กดไปที่เพื่อนอย่างเงี้ยเหรอ เรายังเล่นไม่ค่อยจะเป็นนะ กดไปที่เพื่อน
อันตรายอ่ะ
กดไปที่เพื่อนแล้วไงอะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เป็นไร เตรียมตัวให้เรียบร้อยแล้ว ชุดเรียบร้อยเหมือนกัน อันนี้ได้ของฟรีทุกอย่างเลยนะ ไปเริ่มกันเลย ในครั้งนี้เราอาจจะเล่นไม่เก่งนะ เพราะว่าเราไม่ค่อยขับรถเก่ง เล่นเกมนี้เก่งเท่าไหร่
พี่ หนูไม่ได้ยิน
เดี๋ยวไม่เปิดสิ
เดี๋ยวไม่เปิดเสียง
บอกแม่เราเปิด
แม่เบาเสียงโทรศัพท์ แม่เบาเสียงโทรศัพท์ แม่ เขาจะสวัสดีเขาเอาเพลง TikTok อะไรไม่รู้
อะไร
เอาเพลง TikTok อะไรไม่รู้
ใคร
อะไร
อะไร
น้องมันไม่ได้ยินทีวี
เอาเอา
อู้คนนี้แต่งตัวแบบเหมือนลิงเลย อุ้ยอยากได้มอเตอร์ไซค์แบบเนี้ยอยากขับบ้าง แต่ไม่มีก็เลยต้องต้องนั่งรถเล็กๆไปก่อน เป็นเด็กอะเนาะนั่งรถเล็กๆไปก่อนเนาะ เดี๋ยวกด พูไปก่อนเพื่อนเลย พูได้แล้วก็แกล้งเพื่อนสักหน่อยอะเนาะ โอ้ยไม่ต้องมาแกล้ง เห็นไหมว่าละ เพราะอย่างนี้ไง อืม พออย่างนี้แหละโอ้ย พอเหอะ อุ๊ยชนโอ้ย เฮ้ยอะไรอะลมควันออกไม่เอาอะ เฮ้ย โอ้โห อื้อหือ เราต้องชนะพวกเธอให้ได้ คอยดู เฮ้ยอย่ามาเล่นแกล้ง อือหือขับรถไม่ค่อยจะได้นะ อือหือใครแกล้งอะไรกัน เฮ้ย ไปก่อน
Happy birthday
อย่าเพิ่งเล่นกัน
Happy birthday
ใครเล่นอะไรกัน แถวนี้มีเยอะนะเนี่ยเล่นอะไรกันก็ไม่รู้ อย่ามาหาแกล้งกัน ไม่ต้องมาแกล้ง อือหือ แต่ละคนแกล้งโคตรแบบ อยากแกล้งอะไรขนาดนั้น อือหือ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ มีการแกล้งด้วย ไม่ต้องมาชน เราต้องรีบไปละ นี่จะที่สอง โอ้ย ไม่ต้องมาแช็คช็อกอะไรละ แต่ละคน My God อู้ฉันได้ที่สอง ฉันได้ที่สองกับครู ป้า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 เต้นเต้นเต้น คนขับมอเตอร์ไซค์ได้ที่โหล เดี๋ยวรับของสักนิดนึงหน่อย รอแป๊บนึงนะ โอ้ นานจังเลย รอแป๊บนึงนะทุกคน อือหือ นานมาก มาถึงแล้ว กดรับของ สำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อน พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ